ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มารับชม รถ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ เป็นตู้สิบบานนะฮะ เป็นหกล้อขนาดกลาง ตัวนี้จะมีความยาวชัสซีอยู่ที่หกเมตรครึ่งนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมรายละเอียดต่างๆนะครับ พอดีเห็นรถคันนี้จอดอยู่นะฮะ ก็สวยดีนะฮะ ก็เลย มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ ดูไฟหน้านะฮะ เป็นโฉมใหม่หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้านะฮะ อีซู นะครับ พอดี มาซ่อมรถคันนี้นะฮะ ลิฟต์ท้ายพังนะฮะ มาขึ้นงานแล้วก็ลิฟต์ท้าย ไม่มีแรงนะฮะ ก็เลย ตอนนี้กำลังรอช่างมาซ่อมให้นะฮะ พอดีเห็นรถคันนี้จอดอยู่ก็เลย ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ ดูสวยดีนะครับ นี่ สวย นี่ที่แปลกไปจากเดิมจะเป็นถังน้ำมันนะฮะ ถัง รุ่นนี้จะเป็นเท่าไหร่ นี่สเปค สองร้อยลิตรนะครับไอ้ยาว ถังยาวนะฮะถังดูมันจะใหญ่ อืม นะฮะ หกล้อกลาง รุ่นนี้ตัวนี้ติดลิฟต์ท้ายด้วยนะฮะ ติดลิฟต์ท้าย โอ้สวยลิฟต์ใหม่รถใหม่ อืม ดูของใหม่ โอ้นี่ นะครับรุ่นนี้รับน้ำหนักได้หนึ่งพันกิโลกรัม หรือหนึ่งตัน ตัวนี้ โอ้ สวยสวย อืม มันมีสองมันเป็นสองจังหวะเนาะ ช่างยังไม่มาเลยช่าง ฝั่งรอก็มี น้ำปั่นชานมไข่มุกอืม มาบริการขายถึงที่เลย นี่
มาจอดนี่ทุกวันครับรอพนักงานเบรกบ่ายสาม
อ๋อ ออกมาจอดนี้ทุกวัน
ครับ
อ๋อพนักงานก็เบรกบ่ายสามอ่ะ
ครับเบรกบ่ายสาม
อ๋อขายดีไหม
ก็เรื่อยๆอยู่ครับ
เรื่อยๆเนาะ
ได้ครับ หมดทุกวันอยู่แต่ไม่ไม่ได้ทำเยอะครับ
อ๋อ โอเคอยู่ รู้จักทำมาหากินดีแล้ว ชีพอิสระเนาะ
ครับ
อืม วันหนึ่งวันหนึ่งกำไรเยอะอยู่มั้ง ขายหมดนี่
ก็ได้อยู่ครับเจ็ดแปดร้อยวันละพันได้อยู่
อืม โอ้
แปดร้อยอยู่
กำไรนะ
ครับ
โอ้
แต่ช่วงนี้มันเงียบมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็ อันนี้อันนี้คาปูนะครับอันนี้อันนี้ครับ
อ่าอ่า อ่ะ มาจอดนี้ทุกวันใช่ไหม
ผมมาจอดนี่ครับถึงบ่ายสามครับถึงบ่ายสาม
อ๋อ
พนักงานก็เบรกบ่ายสามตรง
เออเออ
ขอบคุณครับ
ครับผม อืมแก้วยี่สิบบาท มีสองราคาสิบบาท กับยี่สิบ พอดีมาซ่อมรถคันนี้
อ๋อครับ
อืมดูแล้วน่าจะยาวกันเลยเดี๋ยวให้ช่างที่เขามาติดตั้งมาซ่อมเลยดีกว่า เขามาจากนู่นมาจากระยองกันนี่
อ๋อจะระยองนะครับเอาว่าอยู่
ช่างเออ
นึกว่านึกผมนึกว่านึกว่ามาส่งของ
มารับนี่มาส่งของนี่ก็รับของกลับแต่ที่นี่ว่า
ส่งของกับทีนี้รถ
รถเสียก่อน
อ๋อครับ
เออนี่
ผมมาจอดพนักงานเบรกบ่ายสามก็ขายประมาณห้านาทีเสร็จปุ๊บก็วิ่งต่อครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปเรื่อยๆ
ดีแล้วแหละ มีแรง
สั่งที่ที่ตะลุดไปแดงท้า
นี่ครับ รถใหม่ ป้ายแดง สวยๆนะครับ อืม เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้น็อตล้อไม่อยู่หกตัว นะ หกตัว โอ้ นี่
เอาขอต่อมาละ
สวยๆ
เอาไปเยี่ยวดิเยี่ยวเลย
เอาสวัสดีครับช่างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเยี่ยวไปเยี่ยวไปเยี่ยวเร็ว
ตามมาไกลมากเลยวันนี้ <laughs> มันไม่มีแรงช่าง เหมือนกับมันไม่ได้กินข้าวเลยทุกอย่างไม่รู้อืม ดังให้ช่างเลยนี่ผมเอาลง YouTube ช่างจะมีงานเยอะๆเลย นะครับ สละเวลามาตั้งไกลมาจากระยอง
ไหนสวิตไหนไหนสวิตปุ่มไฟไหน
เดี๋ยวสด
อ๋อทำพวกออกอยู่แล้วเนี่ย
ช่างจะมาตั้งระยองนะครับตอนนี้รถมาเสียอยู่ที่ชลบุรี เดินทางมาร่วม ช่างต้นนะครับช่างต้น บริการติดลิฟต์ให้ผมไป ติดไปกี่ตัวแล้วช่างติดให้ผมนี่
ชักจำไม่ได้หรอ
จำไม่ได้เยอะเกินเนาะ เออ บริการดีเยี่ยม
สอง สาม
นี่เจ้าเหล็กตัวนี้ขึ้นมันขึ้นไม่ไหวช่างนี่ ขึ้นตัวเดียว เหมือนกับ มันไม่มีแรงอะไรเลย อืม มันไม่มีแรง ขึ้นไปยืนสามคนมันยกขึ้นยกขึ้นไม่ได้
มาจูนก่อนมาจูนก่อน
นะครับ ช่างมาจากระยอง ติดตั้งให้ไปหลายตัวแล้ว
เอามาก่อนนี่นะ ป๋าไม่รู้ว่าตัวไหนเดี๋ยว โลกกระบอกขึ้นนี่กระบอกขึ้นตรงนี้
โอ้